เชื่อมั่นถ้ามีการเลือกตั้งวันนี้ พรรคเพื่อไทยไม่ได้ถึง100อย่างแน่นอนหากมันไม่ออกไปประชาชนก็ต้องออกมาและสุดท้ายก็จบด้วยการรัฐประหารเขาจะใช้คำว่ารัฐประหารเป็นข้ออ้างสำหรับพรรคเพื่อไทยและอุ๊งอิ๊งทักษิณชินวัตรด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางมาจากต่างจังหวัด ที่จะเข้ามา ร่วมแสดงพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ให้คนทั่วโลกเขาได้เห็น ในวันที่ 28 นี้ ก็มีหน้าที่ทำกันไป ผมวันนี้ก็ไปประชุมกับเขาแล้วครับ ไปรับเรื่องราวว่าจะทำกันอย่างไร พร้อมแล้วแค่ไหน ผมยืนยันครับว่า ในการ รวมพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตยไทยในครั้งนี้วันที่ 28 นั้น พี่น้องประชาชน ได้แจ้งเข้ามาอย่างมากมาย มากกว่าคนของกัมพูชาอย่างแน่นอนครับ เพราะที่ได้พูดคุยกันแล้วที่ส่งข่าวกันมา ในแต่ละจังหวัด ในทุกพื้นที่ของประเทศนี้ มันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกๆคนนะครับ ที่จะเข้ามาแสดงพลัง เหตุเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านได้ดลจิตดลใจ ให้คนไทยได้เห็น คลิปลับ ออกมาจากสองสกุลระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย พี่น้องประชาชนคนไทย ต่อต้านต่อสู้กับตระกูลคนไทยนี้มาอย่างยาวนาน แต่พี่น้องคนไทยจำนวนหนึ่ง ก็ยังเชื่อมั่นและศรัทธาตระกูลคนไทยและศรัทธาตระกูลคนไทยที่ลุกแก่อำนาจเหล่านี้นั่นก็คือตระกูลชินวัตร ยังมีความเชื่อมั่นมีพรรคการเมือง ออกไปหาเสียง ได้พรรคการเมืองเข้ามาชนะบ้างแพ้บ้างแต่ครั้งสุดท้ายแพ้แต่ก็ได้เป็นรัฐบาล พี่น้องประชาชนรู้ส่วนมากส่วนใหญ่ แต่คนส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งก็ยังเข้าใจผิดคิดว่าทักษิณเป็นคนดี แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานี้แหละครับพี่น้องครับ คนไทยได้รู้เห็นเด่นชัด ว่าตระกูลชินวัตรนั้นไม่ใช่คนดีอีกต่อไปสำหรับคนไทยทั้งประเทศครับ ผมเชื่อมั่น ถ้ามีการเลือกตั้งวันนี้ พรรคเพื่อไทยไม่ได้ถึง100อย่างแน่นอน การตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทย การทำตัวของทักษิณชินวัตรหลังจากกลับมาแล้วที่ต้องโทษคดี8 ปีและไม่โดนติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว การตระบัดสัตย์และข้ามไปร่วม จับมือข้ามขั้ว จัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนั้น พี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ที่เชียร์อยู่ก็ลดน้อยถอยลงครับ ดังนั้น พรรคเพื่อไทย ถึงแม้มีคลิปหลุดมา เขาก็ ไม่สนใจใยดีพี่น้องประชาชนคนไทย เขาหวังที่จะอยู่ในอำนาจนี่แหละครับ อยู่ไปอยู่ไปแล้วให้พี่น้องประชาชนออกมาต่อต้านต่อต้านต่อต้าน หากมันไม่ออกไปประชาชนก็ต้องออกมาและสุดท้ายก็จบด้วยการรัฐประหารเขาจะใช้คำว่ารัฐประหารเป็นข้ออ้างสำหรับพรรคเพื่อไทยและอุ๊งอิ๊งทักษิณชินวัตรด้วยครับพี่น้องครับ แต่ประชาชนก็ต้องทำ ถ้าประชาชนไม่รวมพล ไม่เข้ามาขับเคลื่อน ไม่รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยแล้ว ตระกูลชินวัตร ก็จะได้อกได้ใจครับพี่น้อง ดังนั้น การ รวมพลังในวันที่ 28 นั้นขอให้พี่น้องมากันเยอะๆนะ มาเพื่อแสดงพลัง ต่อต้านตระกูลชินวัตรให้เห็นดำเห็นแดงกันไปสักทีว่าตระกูลนี้มันจะอยู่คู่กับคนไทยได้ไปนานแค่ไหนทั้งที่เขาทำชั่วแสนชั่วครับ เห็นไหมครับ คลิปมา ประชาชนรู้ประชาชนเข้าใจ ในขณะที่กัมพูชาลุกล้ำดินแดนประเทศไทย ลุกล้ำอธิปไตย ต่อมาอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ได้โทรศัพท์ ไปหาผู้นำกัมพูชา แค่คำพูดว่าลุงอยากได้อะไรขอมาเดี๋ยวอิงจะจัดการให้แค่นี้ก็กาลีบ้านกาลีเมืองแล้วครับพี่น้องที่เคารพ ทรยศกบฏต่อชาติ สร้างความเสียหายให้กับประเทศ ขายชาติ ศัตรูต้องการแผ่นดินไทยรุกล้ำเข้ามาคุณบอกอยากได้อะไรก็ให้บอกมาอิงจัดการให้นี่ก็แสดงว่าสิ่งที่เขาไม่ได้พูดในคลิปอาจจะทำให้ฮุนเซนไปบ้างแล้วก็เป็นไปได้ครับพี่น้องที่เคารพ พอคลิปมา พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคก็ถอนตัวปั๊บ ตำแหน่ง ก็หายไป8ตำแหน่ง ก่อนหน้านี้ พรรคภูมิใจไทย ยังไม่ถอนตัว พรรคเพื่อไทยก็ต้องการ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นก็คือต้องการกลุ่มการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับ หลังจากคลิปหลุด พี่น้องประชาชนออกมาเรียกร้อง ให้นายกอุ๊งอิ๊งลาออก ถ้านายกอุ๊งอิ๊งไม่ลาออกให้พรรคร่วมทั้งหลายลาออกหรือถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อที่จะไม่ต้องทำงานกับ นายก อุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารนั่นเองครับ คือกดดันให้เขาต้องลาออกเพราะเขาทำผิดต่อประเทศทำผิดต่อคนไทยทั้งชาติ เป็นการขายชาตินะครับพี่น้องที่เคารพ แต่สุดท้ายครับ เราก็ได้รู้ว่านักการเมือง คบไม่ได้เชื่อไม่ได้ทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งเพครับพี่น้องที่เคารพ หลายพรรคการเมือง หลังจากที่ประชาชนเรียกร้องให้ถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เขาก็พยายามเล่นแง่ บอกว่าเดี๋ยวจะประชุมพรรคกันก่อน ประชุมพรรคเสร็จมีมติพรรคอย่างไรไปคุยกับ นายกหรือไม่ก็คือจิตวิญญาณทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์ส่องหล้า แต่สุดท้ายเป็นยังไงครับ ก็จับไม้จับมือเพราะมันมีตำแหน่งมาล่อ8ตำแหน่งครับพี่น้องครับ นี่ถ้าไม่มีคลิปหลุด พรรคเพื่อไทยก็เอา8ตำแหน่งนั้นมาบริหาร กันทั้งพรรคให้คนในพรรคมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีกันทั้ง8ตำแหน่งเลยครับ แต่เผอิญพอคลิปหลุด พรรคเพื่อไทยได้ทีแจกตำแหน่งเหล่านี้ให้กับพรรคร่วมทั้งหลาย คนที่ได้2ตำแหน่งแล้วก็เพิ่มไปอีก1ตำแหน่งเป็น3บางพรรคได้4เพิ่มอีก1เป็น5บางพรรคได้1เพิ่มเป็นอีก1เป็น2เขาล่อกันอย่างนี้โดยที่ไม่เห็นหัวของพี่น้องประชาชนเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ดังนั้นเราจะมาเชื่ออะไรกับนักการเมือง โกหกพี่น้องประชาชนล่ะครับ ว่าจะถอนตัวจะไม่ร่วมรัฐบาลแต่สุดท้าย ได้ตำแหน่งแล้วก็เข้าไปร่วมรัฐบาลกับเขา มีหลายคน บอกว่าพอร่วมรัฐบาลปั๊บ เราต้องทำงานต่อ จากการให้สัมภาษณ์ พี่น้องสื่อมวลชนของรัฐมนตรีบางคนในขณะที่พายุอย่างนี้ เรือวิ่งอย่างนี้ เราจะลาออกก็ไม่ได้เราต้องทำงานต่อเพื่อฝ่าพายุไปแล้วจะต้องมีงานให้ต้องทำทุย มันตอแหลเพื่ออยู่ในอำนาจครับพี่น้องที่เคารพ ไม่เคยนึกถึงเลยครับว่าผู้นำ ประเทศ ที่เป็นนายกรัฐมนตรี ทำบัตรสีบัตรเถลิงกับประเทศนี้ยังไง เขาไม่แยแสเขาไม่สนใจเพียงแต่ว่าต้องอยู่ในอำนาจนี้ให้นานๆเท่านานเท่านั้นเองครับ สมาชิกสภาผู้แทนที่เป็นรัฐมนตรีบางคนก็ออกมาพูดแบบนี้ ส่วนพรรคเพื่อไทยก็เช่นเดียวกัน ต่อไปนี้ เมื่อจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้ว เราจะบริหารประเทศแบบสมัยใหม่สมัยพ่อมึงก็คนเดิมทั้งนั้น จะบริหารประเทศแบบสมัยใหม่ และมันสมัยใหม่ตรงไหนวะ มึงอยู่มาตั้งแต่สมัยเศรษฐาปีกว่าๆมาอุ้งอิงอีกโดนคลิปหลุดแล้วมึงยังจะอยู่ต่อสมัยใหม่ตรงไหน ถูกต้องหน้าด้านไม่ว่า แถมยังไม่มียางอายอีกต่างหาก หน้าด้าน แล้วถ้ามียางอายบ้างมันก็ต้องอายคนครับพี่น้อง พอคลิปหลุดพี่น้องเห็นไหมล่ะครับ ออกมาแถลงข่าวไม่สนใจใยดีนะครับ เมื่อกี้ ท่านอาจารย์บอกแล้วว่าเรื่องกาลีไอ้ผมว่านี่มันกาลากินีครับ โหนทำนายทายทัก ผมก็แอบฟังโหนแล้วไม่รู้จะเชื่อทางไหนไปทุกทางแล้วว่าไอ้พวกหานี่ออกไปสักทีจากประเทศไทย โหนก็ฟังสายมูก็ไปกราบไหว้ทุกที่ขอให้พวกอุบาทชาติชั่วไปไกลๆสักทีครับพี่น้อง โหนทั้งหลายก็ทำนาย ว่า ดวงขององค์อิงนี่มันเป็นดวงกาลีบ้านดวงกาลีเมือง ถ้าองค์อิงอยู่ในอำนาจ อยู่เป็นนายกต่อนี่บ้านเมืองจะเสียหายใหญ่หลวง ทางแก้ไขก็คืออุ๊งอิ๊งออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับจะพ้นภัยครับ แต่คนหน้าด้าน คนหน้าไม่มียางอายมันไม่ใส่ใจครับ มันจะอยู่กอดเก้าอี้ไปจนวันตายหรือยังไงวะ ถ้ามุงมิงอุงอิง เป็นคนที่มีความสามารถ รู้จักดีรู้จักชั่ว แยกแยะออกว่าไอ้ไหนดำอันไหนขาวไหนยาวไหนสั้น ไหนชั่วร้าย ไหนเสียหาย ก็บริหารประเทศได้ ไม่น่าจะมีใครเขาว่าอะไรครับ แต่นี่เธอไม่รู้ภาษาเลย มีแต่ชื่อลูกของทักษิณชินวัตรเท่านั้นแล้วได้มาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเขายื่นให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสุดท้ายพวกหานี่ก็ยกมือให้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ ก็คลิปมันหลุดแบบนี้จะทำยังไง มีคนเถียงไหมครับ ว่าอุ๊งอิ๊ง นายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ ทำเพื่อประเทศไทยหรือไม่ วันนี้มีการให้สัมภาษณ์ กับนักข่าว บอกว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้อะไรในการ สนทนา กับอังเคอร์ ลุงฮุนเซน คุณไม่ได้อะไรได้ยังไง ตระกูลชินวัตร ไปเปิดบริษัท ทำหากินอยู่ในกัมพูชาเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับโทรคมนาคม มีทรัพย์สมบัติ มีบริษัท อยู่ในกัมพูชาเยอะแยะมากมายเป็นแสนแสนล้าน ทำไมบอกยังไม่ได้ครับ ความผูกพันระหว่างตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเซนนั้นเหมือนพี่กับน้องเหมือนครอบครัวเดียวกัน หลานฝั่งทางนี้ไปแต่งงานกับฝั่งทางนู้นผู้มีอำนาจทางนู้นมันก็เป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วคุณบอกว่าในการพูดจากับฮุนเซนอิงไม่ได้อะไรเลยครับอิงและครอบครัวได้ครับแต่ประชาชนคนไทยไม่ได้ครับ และมีหนำซ้ำ ยังมาบอกว่าการโทรศัพท์ประเทศไทยไม่เสียหาย พี่น้องเชื่อไหมล่ะ ที่บอกว่าประเทศไทยยังไม่เสียหาย ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วในระหว่างที่อิงบอกอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจะจัดการให้แล้วสิ่งที่ไม่ได้พูดมึงจัดการให้ไปแล้วกี่อย่างล่ะครับ นี่ต่างหากที่เรายังไม่รู้ยังไม่เห็น สิ่งหนึ่งที่ ฝั่งกัมพูชาเขาโกรธฝั่งไทย สิ่งที่ผมคาดคะเนก็น่าจะเรื่องอ่าวไทยครับพี่น้อง การแบ่งสมบัติในอ่าวไทยที่เป็นสมบัติของคนไทยในชาติ มันมีแหล่งน้ำมันมหาศาลแหล่งก๊าซมหาศาล เป็น10 ล้านล้าน เป็นเงินของ เยอะแยะมากมาย แต่ตกลงกันไม่ได้ฮุนเซนก็เลยโกรธเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ครับ หรือบ่อนคาสิโน Entertainment Complex ที่รัฐบาลอุ๊งอิ๊งทักษิณคิดอุ๊งอิ๊งทำนี่แหละครับ เสนอผ่านครม.แล้วไปสู่สภา แต่ถูกประชาชนต่อต้านเสียก่อน ไอ้ตรงนี้มันจะพัวพันกับกลุ่มขบวนการฝั่งกัมพูชาแล้วก็ตระกูลชินวัตรหรือไม่ครับที่เอาเงินมาแล้วเป็นหมื่นหมื่นล้าน เราไม่สามารถที่รับรู้ได้ครับ แต่ความขัดแย้งสองตระกูลนี้ที่ ขัดแย้งกันในเรื่องผลประโยชน์ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นการที่อุ๊งอิ๊งหรือมุงมิง คลิปหลุด เราก็รู้กันอยู่นะครับ ว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดและให้คนไทยได้รู้ได้เห็น ว่าตระกูลนี้เคยคิดชั่วทำชั่วมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงลูก สุดท้าย จะกลายเป็นเรื่องทำลายชาติบ่อนทำลายประเทศ ทหารหาญ เขาปกป้อง เขตแดน ไม่ให้อริราชศัตรูเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยในประเทศ เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทย ชื่นชม ศรัทธาตลอดมา ถ้าไม่มีกองทัพ ป่านนี้ไม่รู้เขารุกถึงไหนแล้วอุ๊งอิ๊งรู้เห็นเป็นใจกับเขาแบ่งสมบัติตรงนั้นได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่ทราบครับ แต่พอทหารมีความเข้มแข็ง แม่ทัพภาคที่สองเขาออกไปผลักดัน แล้วคำพูดของแม่ทัพ มันกินใจคนไทยทั้งประเทศสุดท้ายก็ทำลาย พรรคการเมืองของฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือกัมพูชา ก็ชัดเจนนี่ครับในดินแดน ที่กัมพูชาอยากได้นักอยากได้หนาก็คือ มันเป็นปราสาท ซึ่งเป็นโบราณวัตถุ ที่คนทั่วโลก เขาอยากเห็นเขาอยาก มากราบไหว้หรืออยากจะดู ปราสาทตาเมืองทมตาเมืองควายและตาโต้น มันเป็นของไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่มีข่าวแว่วๆมานะครับ ปราสาทตาเมืองธมอยู่ในเขตแดนไทย ห่างจากเขตแดนที่มีปัญหาตั้ง 1.2 กิโลเมตร แล้วทำไมเวลาคนไปปั่นจักรยานทำไมต้องขออนุญาตเขมรวะ นี่มันน่าสงสัยไหมครับ มีคนบอกมาจริงเท็จแค่ไหนไม่รู้ว่ารัฐมนตรีภูมิธาตุ ไปเซ็นให้เขามาเป็นสักขีพยานหรือมาเป็นยามเฝ้าที่ตรงนั้นหรือเปล่าเราไม่แน่ใจครับ มันก็มีเรื่องกันหนักทั้งหนานะครับพี่น้อง ถ้าไม่ใช่ นายกรัฐมนตรี เป็นครอบครัวเดียวกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแล้วเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ปราสาทตาเมืองธมอยู่ในเขตไทย แต่คนไทยจะไปขี่จักรยาน เยี่ยมชมปราสาทดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัฒนธรรม วัตถุโบราณ และทำไมต้องไปบอกกัมพูชาและไปขอกัมพูชาด้วยวะ นี่มันก็เป็นที่น่าสงสัยครับพี่น้องที่เคารพ และพี่น้องครับ พอคลิปหลุด ปิดด่าน มันเป็นเรื่องของกองทัพ ที่เขาจะผลักดัน วันนั้นถ้าไม่มีการปิดด่านหรือ มีมาตรการเปิดปิดด่านตามเวลาแล้ว ผมคิดว่าฝั่งกัมพูชา ก็คงไม่น่าจะ ถอยร่นทหารออกไปนะครับ เขาถอยร่นไปจากเขตแดนที่มีปัญหาตั้งแต่แรกที่เขามาขุดคูเลต ถอยไปอยู่ในที่ของเขาที่เคยอยู่นั่นแหละครับ นั่นก็แสดงว่าทหารหาญทำงานอย่างชัดแจ้งอย่างชัดเจนครับ แต่สิ่งหนึ่งที่กัมพูชา เขาไม่ยอมคือเขาถอยไปแล้วแต่ เขาส่งกำลังเข้ามาเพิ่มนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่ยอมครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องปิดด่านให้มากกว่าเดิม เดี๋ยวนี้ก็ไปปิดด่านที่บุรีรัมย์เพิ่ม ปิดตาย และหลังจากนั้นก็ปิดตรงนั้นปิดตรงนี้ปิดน้ำปิดไฟปิดอินเทอร์เน็ต สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลแพทองธารทำช้าก็คือ วันนี้พี่น้องครับ ไปให้สัมภาษณ์นักข่าว ปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ ไอ้ปราบปรามคอลเซ็นเตอร์มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับ ในพม่า วันก่อนเขาก็ปราบมาไอ้นั่นถ้าคนจีนรัฐบาลจีนไม่มาไอ้รัฐบาลบ้านนี้ก็ไม่ใส่ใจครับ แต่พอรัฐบาลจีนมาปราบคอลเซ็นเตอร์ที่พม่าเรียบร้อยไป คนไทยคนเทศคนฝรั่งคนจีนอะไรก็ออกมากันเยอะแยะที่ทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์ แล้วอยู่กันมาตั้งนานพี่น้องครับรู้อยู่ว่ากัมพูชา เป็นแหล่งอบายมุขเป็นแหล่งคอลเซ็นเตอร์ที่มีผลผลิตรายได้มากมาย หลายล้าน ต่อปี ไอ้บ้านนี้ก็เพิ่งมาคิดวันนี้ครับว่าต่อไปนี้เราจะปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ ถ้าคอลเซ็นเตอร์ลดหายไป พี่น้องประชาชนคนไทยเคยเสียไป 30-40 ล้านจะได้คืนมาแล้วมึงทำไมมึงเพิ่งคิดว่า ทำไมมึงไม่คิดตั้งแต่แรก ไอ้เฮงซวยไอ้กาลี บ้านกาลีเมือง มันต้องทำตั้งแต่แรกครับพี่น้องที่เคารพ รู้อยู่ว่าฝั่งกัมพูชา มันมีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้ว UN สหรัฐอเมริกาเขาระงับวีซ่าของนักท่องเที่ยวกัมพูชาไปประเทศเขา เพราะเขารู้ ว่าประเทศกัมพูชาผลิตแหล่งอบายมุขเหล่านี้หากินหลอกลวงพี่น้องประชาชนคนทั้งโลก แต่ไอ้มุ้งมิ้งของเราทำไมพึ่งมาทำวะทำไมถึงเบี่ยงเบนประเด็นวะ ในขณะที่มึงพูด กับสมเด็จฮุนเซน บอกว่าลุงอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวอิงจะจัดการให้นี่ก็คือกาลีบ้านกาลีเมืองกบฏขายชาติหนึ่งอย่างและพี่น้องที่เคารพ อีกหนึ่งอย่างที่พูดไป ในกรณีแม่ทัพภาคที่สอง ไปพูดถึงเรื่องเขตแดน ทั้งสามปราสาท ว่าถ้าพวกมัน บอกไว้แล้วไม่ต้องไปขึ้น ศาลโลก ถ้าอยากได้ ก็มาเอาไปแต่ต้องดวลกันแค่นั้นจบพี่น้องครับ ไม่รู้สมเด็จฮุนเซนคุยกับ นายกมุงมิงเราแบบไหน แต่นายกไทยพี่น้อง กลับผลักไสทหารกลายเป็นฝ่ายตรงข้ามเอาสมเด็จฮุนเซนมาเป็นพวกครับพี่น้องโห่ให้ผมได้ยินทีครับพี่น้อง ไอ้ยาโหแบบนี้อุ๊งอิ๊งไม่ไปหรอก ผมเข้าใจครับผมแกล้งเฉยๆว่าพี่น้องหลับหรือตื่น นี่แกล้งแสดงอาการว่ายังหลับหรือยังตื่นอยู่ ที่บอกให้โฮไม่ต้องก็ได้เพราะอยู่หลายวันแล้วแล้วโฮมาทุกวัน โฮจนกระทั่งเสียงแหบเสียงแห้งอุ้งอิงมันก็ยังไม่ไปสักที ไอ้กูโฮจนกระทั่งกูเสียงแหบกูเสียงจะไปก่อนอุ้งอิงไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ต้องโฮแล้วก็ได้พี่น้องครับอีกไม่นานมันก็ไป โฮเบาๆโฮในลำคอไหวโฮในวันที่28ให้มันเสียงกระชอนไปดังไปทั่วโลก นี่เห็นไหมครับ อุ้งอิง บอก นายทหารที่ปกปักรักษาดินแดน ผลักดันศัตรูให้ออกไปอย่ามาลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทย แต่ไอ้มุงมิง กลับ บอกว่าทหารหารแม่ทัพ กองทัพ ไม่ใช่พวก ไม่เขาเหล่านั้นเป็นฝ่ายตรงกันข้าม เราหมายถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารหรือมุงมิง กับสมเด็จฮุนเซนนั่นคือพวกเรา เห็นไหมครับ อย่างนี้มันไม่ใช่กบฏไม่ใช่ขายชาติได้ยังไง แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้เสียหายในการโทรศัพท์คุยกันทุย มันเสียหายยิ่งกว่าเสียหายครับพี่น้องที่เคารพ ดังนั้น เมื่อนายก รัฐมนตรีของประเทศไทย ไม่แยแสไม่ใส่ใจในใยดีในคำพูดของตัวเอง คนถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีมีความผิดเพลี่ยงพล้ำแบบนี้แล้ว ถ้าจะลงจากตำแหน่งให้สวยงามโดยที่คนไทยไม่ตามไปกระทืบ ก็ลาออก หรือไม่ก็ยุบสภาไป หรือไม่ขอโทษพี่น้องประชาชน ให้มันสมใจแล้วก็ลาออกไปว่าอิงทำผิดแล้ว ในฐานะที่อิงเป็นลูกพ่อทักษิณที่พ่อให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้อิงผิดจริงๆอิงขอเรานี่จะเป็นความสวยงามของไอเด็กเปรตคนนี้นะครับ ถ้ามันลงจากตำแหน่งแบบนี้ผมจะไม่เรียกว่าเด็กเปรตผมจะเรียกว่าเด็กพอใช้ได้ แต่ถ้าไม่ลงจากตำแหน่งมึงจะต้องเป็นเด็กเปรตต่อไป และพี่น้องครับไอ้มุงมิงที่ผมเรียกนั้นมันคือโพลเพล ไอ้โพลเพลนี่จะเป็นกลางวันก็ไม่รู้จะเป็นกลางคืนก็ไม่รู้ผมเลยไม่รู้ไอ้หนูนี่มันเป็นคนแบบไหน ผมว่ามันน่าจะเป็นคนครึ่งผีครึ่งคนที่คุยกันไม่รู้เรื่อง คนถ้าเป็นมนุษย์มนาธรรมดามันต้องคุยกันรู้เรื่องแล้ว เวลาผิดอะไรเนี่ย เขาก็จะสำนึกได้แล้ว แต่ไอ้นี่ไม่รู้จักภาษีภาษาไม่สำนึกอะไรเลย หลังจากพูดคลิปหลุดแล้วยังเข้าไปในสนช.ไปประชุมกับนายทหาร นี่ถ้าเป็นผมนะผมไม่รู้เอาหน้าไปมุดไว้รูไหนนะครับ แต่ไอ้นี่นี่มันไม่รู้หน้าแบบไหน สงสัยมันได้พ่อมันนะ นี่ถ้าไม่ได้พ่อน่าจะไม่เป็นเช่นนี้ เพราะได้พ่อมันครับพี่น้องพ่อโกง มันเลยขายชาติ ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ ในการชุมนุมกันในวันที่28นี้ สิ่งหนึ่ง เราต้องรวมพลังอย่างให้มันเหมาะ อย่าไปคิดว่าไอ้นั่นสีนั่นไอ้นั่นสีนี่ไอ้นู่นสีนั่นไอ้นั่นสีไหนเราคิดว่าเราคือคนไทยจะอยู่เสื้อสีใดก็คือคนไทยมารวมพลังกัน อย่าไปคิดว่าไอ้นั่นสลิมไอ้นั่นสีเหลืองไอ้นั่นสีแดงไอ้นั่นสีนู่นเราไม่มีสลิมไม่มีสไนกันทั้งนั้นไม่มีนปชไม่มีอะไรมีแต่คนไทยน้ำใจรักประเทศไทยเท่านั้นพอครับพี่น้องครับ แล้วพี่น้องครับ เราก็รู้เราก็เห็นนะครับ ในการแสดงพลังกันในครั้งนี้ มันมีการทำ I.O. I.O. หลอกพี่น้องประชาชน รู้นี่ครับว่าพี่น้องประชาชนรักใครอยู่บ้างไม่รักใครอยู่บ้าง ก็ทำ I.O. ว่าเอ้ย ถ้ามาเนี่ย เขาจะด่าคนนั้นคนที่พี่น้องรัก ทำให้พี่น้องหลายคนบอกว่าถ้ามึงมาด่าคนนี้กูก็ไม่มาหรอกเพราะกูรักของกู ดังนั้นอย่าไปเชื่อครับ เวทีรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไม่มีด่าคนอื่นด่าแต่ตระกูลชินวัตรอย่างเดียวพอใจประเทศไทยเจริญครับพี่น้องครับ ก็ด่าคนชั่วดิครับพี่น้อง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาจากตระกูลชินวัตร ตั้งแต่เศรษฐาเป็นนายกเอาอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายก แล้วเหตุการณ์มันก็เริ่มปรากฏ เอาเรื่องเสียหายหายเข้ามาไว้ในประเทศ แล้วพยายามคุยกับคนต่างชาติแบ่งสมบัติประเทศ ซึ่งกันและกัน ถ้าไม่มีเรื่องที่อุ๊งอิ๊ง ไปให้สัมภาษณ์ในกรณีอ่าวไทยแล้วผมก็ไม่นึกไม่คิดนะ ว่าอุ๊งอิ๊งจะมีพฤติกรรมแบบนี้ เขาบอกนี่ครับทักษิณคิดอุ๊งอิ๊งทำ บอกว่าถ้าเกิดในทะเลนี้เธอไม่ยอมฉันไม่ยอมก็แบ่งกัน50-50นี่มันของสมบัติไทยมันจะแบ่งให้กับพ่อมันหรือลุงมันนู่นไหนด้วยที่อยู่ต่างประเทศ แล้วมันจะไม่ขายชาติได้ยังไงครับพี่น้อง นี่ไอ้ไหมประเด็นเล็กๆที่มันออกมาแล้วมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เราได้เห็น ดังนั้น ผมถือว่า คลิปที่ออกมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดลใจให้ออกมา เพื่อให้คนไทยทั้งประเทศได้ตาสว่างสักทีไม่ว่าคนที่เชียร์ทักษิณหรือเข้าใจว่าครอบครัวทักษิณยังเป็นคนดีอยู่ ได้รู้ได้เห็นเด่นชัดในคราวนี้เลยครับพี่น้อง แล้วได้ขุดรากถอนโคนสิ่งไม่ดีออกไปจากประเทศนี้เสียทีประเทศนี้จะได้เจริญต่อไปครับพี่น้อง ดังนั้นในวันที่ 28 นี้ ขอให้พี่น้องมากันนะครับ คนใกล้คนกรุงเทพมาแต่วันๆก็ได้นะครับ เพราะว่าคนต่างจังหวัดเขาจะเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 27 ถึงเที่ยงคืนวันที่ 28 และเขาก็เข้าประจำที่ เดี๋ยวคนกรุงเทพจะไม่มีที่ยืนนะครับ เพราะคนต่างจังหวัดจะมาถึงก่อนและเขาแย่งที่ก่อน ดังนั้นเราในกรุงเทพอยู่ตรงไหนก็ได้ เราเป็นถือว่าเป็นเจ้าภาพ คอยรับรองพี่น้องเราที่มาจากต่างจังหวัด ไม่ต้องแออัด ไม่ต้องเบียดเสียด อยู่กันแบบสบายสบายยิ้มแย้มแจ่มใส รักชาติ รักประเทศไทย นี่แหละคือจุดยืนของการรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยครับ ใครมายิ้ม ใครมาดู แต่ก็ดูดูด้วยนะครับ การดูแลความปลอดภัยเราปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่พวกน้องๆพี่ๆเขาได้ไปคุยกันแล้ว ส่วนเรามาแสดงพลังให้โลกเขาตะลึงให้โลกเขาได้เห็น ว่าไทยไม่ใช่ย่อย ไม่ใช่กัมพูชามีคนหยิบมือเดียวประมาณแสนกว่าๆแล้วมาขู่ไทยเราไม่เอานะครับ ประเทศเขากัมพูชามี 17 ล้านเสียงมา150,000ประเทศไทยมี 70 ล้านเสียงมากกว่าตั้ง7เท่า กัมพูชาเขาแสดงพลังรักชาติมา150,000ประเทศไทยถ้ามา50,000แพ้กัมพูชาย่อยยับแน่นอนครับพี่น้องครับ ดังนั้นมากันให้เยอะๆ มาแสดงพลัง เอาสิ่งชั่วร้ายออกไป สิ่งดีๆ มันจะไหลเข้ามา และหลังจากนั้นเชิดชูประเทศนี้ให้มีกับสิ่งดีๆ อยู่ร่ำไป ประเทศนี้จะเป็นประเทศศรีวิไลตราบใดที่อุ๊งอิ๊งออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ สวัสดีครับ
Music.